ให้กรมวิชาการเกษตรจัดหาอุปกรณ์และดำเนินการสาธิตและฝึกอบรมการเพาะเชื้อเห็ดให้แก่ราษฎรด้วย
กิจกรรมเห็ดเป็นกิจกรรม1ใน 6 กิจกรรมของกรมวิชาการเกษตรที่ได้เข้าไปดำเนินการภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานนะครับ ที่ผ่านมาเราก็ได้นำเห็ดเศรษฐกิจนะครับเข้าไปศึกษาทดสอบก็ได้แก่เห็ดนางฟ้าเห็ดนางลม มีการทดสอบวิธีการผลิตที่เหมาะสม มีการอบรมให้กับเกษตรกรโดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมนะครับ จนเกษตรกรสามารถที่จะนำไปปฏิบัติในพื้นที่โดยการรวมกลุ่มผลิต และก็จำหน่ายในรูปของก้อนเชื้อในรูปของผลผลิตนะครับ ซึ่งจนถึงปัจจุบันนี้สามารถที่ต่อยอดไปถึงการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าได้แล้วนะครับ นอกจากนี้เราก็สามารถที่จะนำเห็ดที่มีอยู่ในพื้นที่ที่เป็นเห็ดพื้นเมืองนะครับ มาพัฒนาเพื่อให้มีผลผลิตที่เพียงพอนะครับ อย่างเช่นเห็ดบดเห็ดขอนขาว ซึ่งเป็นเห็ดที่เกษตรกรในพื้นที่นิยมบริโภคนะครับ ตอนนี้ก็มีการรวมกลุ่มเกษตรกรหลายกลุ่มเป็นเครือข่าย เพื่อที่จะพัฒนาการผลิตเห็ดให้มีความเข้มแข็ง เพื่อที่จะตอบสนองกับผู้บริโภคในรูปแบบต่างๆได้
ผลสำเร็จของการขยายผลกิจกรรมเพาะเห็ดสู่วิสาหกิจชุมชนดำเนินงาน 3 ขั้นตอน ได้แก่ 1. ขั้นตอนพัฒนาการผลิตเชื้อเห็ด โดยกิจกรรมเพาะเห็ดได้ผลิตเชื้อเห็ด การบ่มก้อนเห็ด การเปิดดอกเห็ด และการผลิตก้อนการดูแลรักษา การแปรรูป โดยใช้เทคโนโลยีการเพาะเห็ดในถุงพลาสติก ซึ่งใช้วัสดุขี้เลื่อยไม้ยางพารา ที่สามารถใช้กับเห็ดทุกชนิดได้ โดยไม่ปรับสูตร ขั้นตอนที่ 2 การคัดเลือกกลุ่มเกษตรกรเป้าหมาย โดยคัดเลือกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนธุรกิจเกษตรครบวงจร IAC บ้านนาขาม ตำบลนาม่อง อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ซึ่งเดิมเป็นกลุ่ม Young Smart Farmer มีสมาชิกแรกเริ่ม 5 รายที่เข้ารับการฝึกอบรมและศึกษาดูงานจากกิจกรรมเพาะเห็ดในปีพุทธศักราช 2559 และนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาและรวมกลุ่มกันในการผลิตก้อนเชื้อเห็ดเพื่อจำหน่ายค่ะ ขั้นตอนที่ 3 การขยายผล ดำเนินการขยายผลโดยกิจกรรมเพาะเห็ดได้ขยายผลไปสู่กลุ่มต่างๆ ปีละ 20 กลุ่ม และการขยายผลจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนธุรกิจเกษตรครบวงจร ให้แก่กลุ่มต่างๆจำนวน 21 กลุ่มต่อปี และยังจำหน่าย เห็ดและขยายผลสู่เครือข่ายเกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียงอีกจำนวน 2 อำเภอ นอกจากนี้กิจกรรมเพาะเห็ดยังได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเพาะเห็ดให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้บริหารระดับสูงและเกษตรกรจากสปป.ลาวที่เข้ามาศึกษาดูงานและ เข้ามาฝึกอบรมทั้งที่กิจกรรมเพาะเห็ดเองและที่โครงการศูนย์พัฒนาการเกษตรห้วยซ้อนห้วยซัวหลัก 22 สปป.ลาวค่ะ
วิสาหกิจชุมชนธุรกิจเกษตรครบวงจร IAC มีสมาชิกและสมาชิกสมทบรวม 37 คน วัตถุประสงค์เพื่อให้สมาชิกได้มีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดความรู้ประสบการณ์ต่างๆ รวมถึงในเรื่องของการตลาดการบริหารจัดการด้านวิชาการความรู้ และก็ มีการส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้สร้างงานให้กับชุมชน ส่งเสริมผู้พิการผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุให้มี งานทำผลสัมฤทธิ์ของกลุ่มสามารถผลิตก้อนเชื้อเห็ดคุณภาพจำหน่ายให้ทั้งหน่วยงานราชการ องค์กรและเกษตรกร สมาชิกกลุ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการผลิตดอกเห็ด สมาชิกเปิดดอกรายได้เพิ่มขึ้นจากการเปิดดอกเฉลี่ย 3,000 ถึง 5,000 บาทต่อคน สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการแปรรูปเฉลี่ยเดือนละ 1,500 ถึง 2,000 บาทต่อคน ผลตอบแทน 245,801 บาท 90 สตางค์ เฉลี่ยเดือนละ 5,000 ถึง 7,000 บาทต่อคน สนับสนุนเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้มีกิจกรรมการเกษตร เพื่อทำธุรกิจเกษตร วิสาหกิจชุมชนของเรานะคะ กิจกรรมที่ได้ดำเนินการก็จะมีในเรื่องของการผลิตก้อนเชื้อเห็ด การเปิดดอกและการแปรรูป ได้แก่การทำข้าวเกรียบเห็ด เห็ดสามรส น้ำพริกเห็ด น้ำเห็ดสมุนไพร แหนมเห็ด ในส่วนของสินค้ามาตรฐานที่เราได้เข้าสู่กระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO ก็คือแกงเห็ด3อย่างกึ่งสำเร็จรูป ได้รับรางวัลชนะเลิศ อันดับหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์เห็ดหยองไร้น้ำมัน ซึ่งเป็นการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ จากการอบรมหลักสูตรเทคโนโลยีการแปรรูปจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสกลนคร และศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริทำให้เกษตรกรสามารถแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิต เน้นทำง่ายลดต้นทุนในการผลิต และเพิ่มการผลิตเห็ดเป๋าฮื้อโดยเชื้อพันธุ์ของกรมวิชาการเกษตร เพื่อใช้ดอกเห็ดเป็นวัตถุดิบในการแปรรูป เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งแต่ละกิจกรรมได้สร้างงานสร้างรายได้ให้เกษตรกรในชุมชน โดยในปี 2563 กลุ่มมีรายได้จากการดำเนินงาน 634,752 บาท 62 สตางค์ ต้นทุน 388,950.72 บาท